แชทครับผม ที่สุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ประเทศไทย ไอคอนผู้เล่น ระวังการท้าทาย blah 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 ว่ากันไป นี่แพ็คนี้ รวยจัดรวยจัดอะไรนะ อันนี้เขาก็สนับสนุนมา อู้ ไม่ต้องซื้อ <laughs> ไม่ต้องซื้อ พวกมึงอย่าเพิ่งซื้อ เดี๋ยววันนี้มีแจกเรื่อยๆ โอเคไหม เริ่มแจกกี่โมงครับสุดหล่อ เริ่มแจกกี่โมง เอ้าคนดูเท่าไหร่ดีแจก แจกอะไรบาส Cowboy Bebop ใช่ไหม Cowboy Bebop ครับผม ก็เดี๋ยวมีแจกนี่ แจกทั้งแพ็คเลย มีอีกห้ารางวัล สวัสดีบ้าสวัสดีครับมาติวุฒิสวัสดีครับผม วันนี้มีแจกอีกห้ารางวัลเลยนะครับแชท แจกอีกห้ารางวัลเลย อุ้ยเท่มากเลยอ่ะ โอ้ เอา ใส่กูใส่อุ้ย อู้ เชียแอช โคตรเท่ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะแป๊บนึงขอดูก่อน เชียเท่จัด โอ้ เท่เฮียเฮีย เท่มากๆ <coughs> อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะท่ายิงระดับสะโพก โอ้ท่ายิงระดับสะโพก Holy shit bro เชียควงแอ๊กแอ๊กหน่อย ควงแอ๊กแอ๊กหน่อยเน่ปืนนิ้วมือกูควงหมดอะ สมบงซอมบ้ากูใส่ให้หมดแค่นั้น กูใส่ให้หมดเว้ย เชียอุ้ยแอดเท่จัดแอดเท่จัดโคตรเท่เลย <coughs> ก็เราจะอุ้ย
Someone needs to fill this saddle.
skin อุ้ย skin เท่จัด คือแม่งดูเลี้ยงง่ายจัดเลยโป้ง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 โอเคยิงง่ายแล้วครับที่นี่ skin เนี้ย
Hey.
คันที่ skin นี่ยิงโคตรง่าย ดูดิ ยิงง่ายจัด ปืนเหมือนหน้าหมาไม่รู้วะกูรู้สึกว่าปืนมันเท่ดิ มันไม่ค่อยเหมือนปืนแบบคาซิดี้อันอื่นอะ เท่ เท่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 ค่อนข้างเท่อยู่แล้ว
How's it going?
skin นี้ยิงคนตายมีเสียงด้วยนะเหมือนอ่ะใช่หรอ skin ยิงคนตายมีเสียงด้วยหรอ ว้าว โอเคก็อัน นี้จะเป็นส่วนของคาซิดี้นะอันนี้จะเป็นส่วนของคาซิดี้
How's it going?
ก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิว skin กันลองในเวกต้าใช่หรอลองในเวกต้าหรอโอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองในเวกต้ากันนะครับมันจะมีทั้งหมดจะมีคาซิดี้มีแอชมีซอมบ้าแล้วก็มีเมาก้าใช่ไหมอาจจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับก็เห็นเขาบอกว่าความพิเศษของ skin นี้ของบีบ๊อบคือยิงตายแล้วมีเสียง โอเคเหมือนเกมเกมหนึ่งแต่เราขออนุญาตไม่พูดชื่อเพราะว่านี้อันนี้เกมเขาสนับสนุน skin เรามาเลย เอออ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าโอเคป่ะเรามาลองดูดีกว่าก็เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะไล่รีวิวทีละตัวเลยนะอ่ะตัวแรก main กูอยู่แล้วคาซิดี้
Someone needs to fill this saddle.
คาซิดี้มึงว่าเท่ป่ะแชทอ่ะพวกมึงคิดว่าไง first look สำหรับกูอันนี้คือกูเพิ่งเห็นเลยกูรู้สึกว่า
How's it going?
สวยนะกูชอบปืนโดยรวมกูกูชอบปืน กูชอบปืนแบบนี้อยู่แล้วมันดูเหมือนของเล่นดีมันดูยิงใครไม่ตายดิ กูชอบปืนเฉยๆส่วนโมเดลตัวละครกูว่าเฉยๆแล้วกันเออว่าโมเดลเฉยๆแต่กูชอบปืนไหนขอฟังเสียงหน่อย
Wouldn't call that your best shot.
ฮะ
Hey.
เสียงอะไรเนี่ยตะเกีย เชี่ย พหนึ่งเซอร์ อ้าอย่างที่ ไอ้เหี้ยมันควรมีอะไรแบบนี้มาตั้งนานแล้วปะวะ
These barrels are sm- How's it going?
ปรากฏคิวชาร์จยิงไปเลยไหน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 ไฮนูนไฮนูน ครับ
Trigger finger.
เชี่ย เท่จัด เอ้ย เออเท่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 อันนี้ชอบอันนี้ชอบด้วยส่วนตัวคือกูชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วอย่างน้อยอย่างน้อยคือแม็กมีลูกเล่นละกันไอ้อูฮารามิจินะครับสี่เดือนแล้วตอนสุขุครับอยู่กับน้องมาผมเท่เท่เกินอันนี้แม่งเท่มาก
บาส do something.
สี่เดือนละก๊ะ
อันนี้เท่มากครับแชท ชอบมากอันนี้ โอเคโอเคชอบมากชอบมากอ่ะเราไปดูอีกตัวหนึ่งกันต่อก็โดยรวม first look ก็ถามว่ากูรู้สึกอะไรกับ skin นี้กูรู้สึกว่ากูโอเคนะกูไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่หรืออะไรแต่กูชอบที่ปืนมากที่สุดแต่กูรู้สึกว่าโมเดลตัวละครมันยังสวยได้อีกแล้วกันเอาไว้ว่าในอนาคตว่าสวยได้อีกกูรู้สึกว่าโมเดลมันสวยได้อีกสวยได้กว่านี้สวัสดีครับวานสวัสดีครับผม แข่งเพจเก่าครับแข่งเพจเก่าเดี๋ยววันนี้เราดูแข่งด้วย นั่นแหละกูรู้สึกว่าโมเดลตัวละครยังเฉยๆแต่ชอบที่ปืนแล้วกันชอบที่ปืนอ่ะเดี๋ยวกูรู้ว่าพวกมึงชอบตัวอะไรกูรู้ว่ามึงชอบตัวอะไรแต่เอาตัวนั้นอ่ะเราเอาไว้ท้ายสุดเลย ขอเป็นอีกหนึ่งตัวก่อนขอเป็นน้องซอม นี่ น้องซอมบ้าไปดูปืนดิ
In my world, there are no
ดูปืนดิแชทปืนอย่างเท่ ถ้ามีเอฟเฟกต์ที่ปืนนี่ใช่เลย
Who said you
อู้ ไอ้เนี่ยกูชอบซอมบ้าว่ะชอบซอมบ้า ซอมบ้าโคตรเท่ เฮ้ยแต่กูกูชอบปืนกูชอบปืนรู้สึกว่าเซตนี้กูชอบปืนมากเลยนะแชทอันนี้จริงจังเลย รู้สึกว่าชอบปืนมากๆบ้านลองกดแฮกนี่มือซ้ายมีโทรศัพท์ติดด้วยนะใช่หรอ เฮ้ย โอ้มือซ้ายมีโทรศัพท์ติดด้วยดูดิแชท ดีทง detail คือดูดีนะปืนน่ารักปืนน่ารักโดยรวมคือดูดีแล้วก็มีเสียงชอบปืนอ่ะทำไมกูชอบปืนวะ แชทกูกูไม่รู้ว่าพวกมึงจะชอบหรือไม่ชอบนะแต่โมเดลปืนกูชอบมากกูกูไม่ค่อยเป็นคนสนตัวโมเดลตัวละครเท่าไหร่เพราะว่าคนอื่นมันเห็นโมเดลตัวละครเราไงนึกออกไหม <laughs> คนอื่นมันเห็นโมเดลตัวละครกันกูมีความคิดแบบนี้เว้ยคือคนอื่นมันเห็นโมเดลตัวละครเราเราไม่ได้เห็นแต่อะไรที่เราเห็นนะกูขอให้มันทำสวยอาทิเช่นปืนแต่โมเดลปืนแม่งสวยมากสองกระบอกละ วันนี้ออกไปแล้วครับน้องถ่ายรูปให้ดูแล้วกันในดิสอะ ออกตลอดนะยังไม่ได้หยุดเลยนะ เออเท้าเปล่าด้วยนะซอมบ้าใช่เหรอ อุ้ย โอเคโอเคถือว่าสวย อ่ะซอมบ้าคิดว่าไงกันครับแชทอ่ะขอขอคะแนนให้ซอมบ้าหน่อยขอคะแนนให้ซอมบ้ากันสักนิดนึงอ่ะโดยรวมซอมบ้าเต็มสิบพวกมึงให้เท่าไหร่กัน อ่ะเต็มสิบซอมบ้ากูถ้าถ้าโมเดลปืนเนี่ยโมเดลปืนนี่กูให้ประมาณเจ็ดแปดเลยนะเจ็ดแปดนะถ้าโมเดลตัวละครด้วยกูให้ประมาณเจ็ดกูให้เจ็ดเต็มสิบ คือกูให้เจ็ดเต็มสิบแล้วกันเออกูให้เจ็ดเต็มสิบน่ารักน่ารัก อันนี้คือน่ารัก ถือว่าเท่อยู่ถือว่าเท่อ่ะ รู้สึกว่าโอเคโดยรวมคือ ซอมบ้าให้เจ็ดแล้วกันซอมบ้าอ่ะแล้วมาดูอีกตัวหนึ่งของดีเราเก็บไว้ตอนท้ายเมาก้านิดนึงอ่ะขอดูเมาก้าหน่อยเมาก้ามีอะไรบ้างอ่ะสำหรับเมาก้านะสำหรับเมาก้า
A gun in each hand and a
ขอ ดูหน่อย ปืนเมาก้าก็คือปืนเมาก้าแล้วก็ยิงแล้วก็มีเสียงนะครับตืดตืด อ่ะแล้วเรากด E อ่ะกด E ก็ไม่ได้มี skill อะไรพิเศษมากขึ้นนะเออ
The old fat.
เฮิบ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 อ่ะโอเค
I'm a one-man anti-aircraft plan.
แล้วก็ shift เข้าไป เมาก้าเหรอ ขอกด ulti หน่อย ทำไมรู้สึกเฉยๆกับเมาก้ามากเลยอ่ะ
Right. Only fight.
<laughs> ทำไมรู้สึกว่าเฉยๆกับเมาก้ามากเลยอ่ะแชททำไงดีอ่ะ ไอ้แต่คือปืนมันสวยเหมือนเดิมรายละเอียดปืนสีปืนชอบสีปืนเหมือนเดิม คือมันไม่ค่อยเปลี่ยนเลยสำหรับเมาก้า
Feels good to get the blood flowing.
สำหรับเมาก้าคือไม่ค่อยเปลี่ยนเออเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยอะแชทอันนี้จริงจังสำหรับเมาก้าไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย เออมันแค่หัวล้านอะไอ้เหี้ยมันแค่เป็นหัวล้านเฉยๆอะ เมาก้าเมาก้าเหมือนเปลี่ยนโมเดลเมาก้าอย่างอื่นคือไม่ได้สวยขนาดนั้นเลยอะ
You make great target practice.
เออแต่ตรงซ้ายล่างเนี่ยเหมือน <laughs>
How's it going? Hey, buddy.
อันนี้คือกูตอนแก่แล้วกัน มาได้มาได้บอลด้วยไหมหรือต้องเล่นเล่นเองเหมือนคนอื่นคืออะไรอะอะไรคือได้บอลปะ สวัสดีพี่อาเจ็ดเก้าสวัสดีน้อง บาดยิ้มจะชัดซ้ายล่างอะโอ้โหเมาก้า อืมแชทเอาจริงๆผิดหวังกับเมาก้าอะเป็นเป็นตัวแรกที่พูดว่าผิดหวังแล้วกันอันอื่นมันยังพอรับได้ skin บอล skin บอลไม่น่าได้มั้งครับไม่ไม่ชัวร์เหมือนกัน อืม ผิดหวังว่ะ อันนี้ผิดหวังอ่ะพวกมึงว่าไง อันนี้เฉยๆแล้วกันเมาก้า เห็นไหมตัวตัวไม่ใช่ไม่ใช่มามาแจกคืออะไรมีแจกโค้ดครับผมมีแจกโค้ด ข้างล่างเหมือนรูปโปรพี่เลยหัวล้านไงน้องอ่ะเช็ดเมาก้าให้กี่คะแนนครับ เมาเมาก้าให้กี่คะแนนกูเฉยอ่ะเมาก้ากูให้สี่แล้วกันอ่ะสี่เต็มสิบ
There's a sniper.
ให้ได้แค่นี้เมาก้าคิดว่าจะน่าจะมีอะไรพิเศษกว่านี้ให้สี่เต็มสิบไม่ไม่มีเลยมากกว่านี้เลยเมาก้า <coughs> แกบางคนรวยแกบางคนรวยมาเช็คชื่อเดี๋ยวไปดึงดักต่อแล้วได้เลยไอ้เม้งไอ้เม้งวันนี้มีแจกของด้วยนะมีแจกเรื่อยๆนะวันนี้มีแจก skin นี้นะ หัวละเต็มสิบสิบเพราะเหมือนบาส <laughs> เฉยๆแล้วกันเอาเฉยๆคิดว่าเมาก้าคงไม่น่ามีอะไรเยอะป้าแชทใช่ไหม เมาก้าไม่น่ามีอะไรเยอะ
It's me.
เออมันเฉยไปอ่ะมันเฉยมากเลยว่ะ เฉยไปหน่อยอ่ะ อ่ะตัวสุดท้าย โอ้โห ลูกรักเหลือเกิน ไอ้ลูกรักเหลือเกินเว้ย เอ้ยลูกรักมาก โคตรจ้าบ เพราะตัวแอสสวยแต่ผมทุเรศกูรู้สึกว่าผมหรืออะไรพวกนี้มันคือรสนิยมอะถ้ามึงชอบมึงก็จะบอกว่าชอบถ้ามึงมองว่าไม่ไม่สวยก็คือไม่สวย สำหรับกูกูรู้สึกว่ากูโอเคนะทรงผมแปลกเหรอมันก็ไม่ได้แปลกป่ะมันก็คือผู้หญิงที่ ที่เสยผมขึ้นไปมันก็มันแปลกเหรอ อืมทำไมพวกมึงถึงบอกว่าผมมันแปลกวะ กูรู้สึกว่าผมแบบนี้มันก็โอเคนะมันมันแปลกยังไงวะ เออผมมันเหลี่ยมอ๋อผมมันเหลี่ยมคือใช่ใช่ใช่มันมันมันทำได้ดีกว่านี้แล้วกันคือคือถ้าสมมติพูดว่าทรงผมมันแปลกอะกูว่าไม่ใช่แต่กูรู้สึกว่ามันทำให้ดูเนียนตากว่านี้ใช่ อ่าถูกต้องถูกต้องถ้าถ้าพูดแบบนั้นอะใช่เว้ย เออ แต่คือกูรู้สึกว่าทรงผมนี้มันไม่มันไม่ได้ขนาดนั้นอะมึงนึกออกไหมมันมันไม่ได้แปลกอะเออ นั่นแหละเออมันมันดูแข็งแข็งใช่มันมันสามารถทำให้ดีกว่านี้อันนี้คือถ้างั้นเราอย่าพูดว่าทรงผมเลยมั้ยเราพูดว่าโมเดลผม เออแต่กูให้แชทอันนี้กูให้เก้านะ ติดเรื่องทรงผม อืมติดเรื่องทรงผมไม่ชอบผมสั้นกูชอบกูชอบทรงผมสั้นด้วยแหละ ดูดีอันนี้ให้เก้านี่ให้เก้าแชท อ่ะดูจากรูปลักษณ์ character นี่ให้เก้า
I'm the last one you'll ever cross.
อุ้ย อุ้ย ไอ้อะไรเนี่ยคุณเราดูเสียงปืนดิ เฮียเอาแล้วไงเอาแล้วไง scope ไอ้สัตว์ scope โคตรโกงแต่ทำไมกูยิงไม่โดนเฮ้ย
Bullseye. Hey.
เฮ้ย pay to win ปะเนี่ยเนี่ย เฮ้ยนี่ pay to win ปะเนี่ย อันนี้ pay to win ปะเนี่ยแชท ไอ้ scope เล็งโคตรง่ายเลย scope แม่ง clean สัตว์ เฮ้ยแต่กูยิงไม่โดน
บาส
บายบายว่าไงครับเบตอส
Do something.
เฮ้ย scope โอเคเลยมันมีเสียงตอนยิงครับผมมันมีเสียงตอนยิง
บาสบาส
เฮ้ยดูดีเลยนะแชทอันนี้จริงจังเลยแบบดูดีมาก scope คือแบบว่า ดูดิ
Riding ahead of the herd.
อุ้ย scope อะไรเนี่ย
Better get digging.
นี่คือ scope อะไรอ่ะ
How's it going?
เชียเท่จัดไม่ชอบเป็นกลมๆสองข้างอ่ะลกดี มีคือดี แบบนี้ดีแล้ว อู้ อู้ เฮ้ย scope pay to win ในสัตว์ Iron Sight สวย Iron Sight โคตรสวยจริงปืนแม่งสวยมากโอเคตอนแรกกูจะให้แค่เก้าโดยรวมองค์ประกอบ โดยรวมองค์ประกอบคือ เก้าจุดห้า แล้วกัน หักแค่ผมขอดูบ๊อบก่อนเอาขอขอดูบ๊อบขอดูบ๊อบ
Now you see me?
ขอดูบ๊อบก่อนขอดูบ๊อบก่อน ขอดูบ๊อบขอดูบ๊อบ
Do something!
เชียบ๊อบดูบ๊อบแชทดูบ๊อบแชทปึ๊บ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 ขอไปดูใกล้ๆหน่อยขอดูใกล้ๆหน่อยเชียบ๊อบดู ดิดูบ๊อบดิ
Never should have let you get away.
ตึ๊ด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 สีม่วงเทจัดเทจัดบ๊อบยิงตัวนี้บ๊อบยิงตัวนี้ เชีย
My coals are red hot.
ยิงตัวนี้กับบ๊อบยิงตัวนี้กับบ๊อบ
Always count on you, Bob.
โอ้แอชเดี๋ยวพี่บ๊อบสวัสดีครับชายสวัสดีครับผม
Hello.
เชื่อบ๊อบโคตรดี บ๊อบโคตรเท่แชทดูดิ ดูดิดูบ๊อบยิงดิบ๊อบยิงตัวนี้บ๊อบบ๊อบยิงตัวนี้เออเท่ๆจัดดูทั้งตอนยิงทั้งอะไรอ่ะ เก้าจุดห้า ให้ เก้าจุดห้าแชทแค่ไม่มีเงิน เดี๋ยวรอลุ้นได้ครับมาร์คช่องพี่มีแจกโค้ดครับน้องชายพี่ช่องพี่มีแจกโค้ดมีแจกทั้ง skin นะครับให้ เก้าจุดห้า หากแค่ทรงผมทำดีกว่านี้ได้ไม่ใช่ว่าทรงผมแปลกนะแค่รู้สึกว่าผมมันมาทำให้ดูดูดีกว่านี้ได้เว้ย ดูระเบิดกับโค้ดกันดูระเบิดโค้ดกันอุ้ย อุ้ย เฮ้ยแชท skill shift ดูปืน skill shift ดิ ดูระเบิดดิ
I'll be keeping the change.
ไอ้เหี้ยกูชอบกูชอบเท่จัดเลยเนี่ย
My fuse.
เฮ้ยปืนมันเหลี่ยมๆดีว่ะ
Hey.
เฮ้ยปืนมันเหลี่ยมๆดีว่ะแชท เท่ว่ะปืนแม่งเท่ว่ะมึงปาระเบิดลงพื้นที่นี่นี่เดนไม้แบบนี้ครับนี่นี่เดนไม้แบบนี้
Hey.
เฮีย มันเหลี่ยมๆเหมือนผมบาสเออระเบิดชอบของ skin เอเลี่ยนอยู่อันนั้นแปลกจริงใช่ใช่ใช่ดอกแต่อย่าเพิ่งแลกได้มาอย่าเพิ่งแลกนะ เดี๋ยวมีมีให้แลกครับ มีให้ตุ่มแลก รู้สึกระเบิดดูยิงโดนง่ายขึ้น แชท skin นี้มันแบบ มันแอบ pay to win ปะรู้สึกว่าไดนาไมต์อะ ไดนาไมต์มันชัดมากเลยอะ <laughs> รู้สึกว่าไดนาไมต์มันชัดมากเลยอะ
Stay out of my way.
กับ scope อะอะจริงจัง iron sight มันดูดีมากเลยอะมันแอบ pay to win นิดนึงปะ
Hey.
ไดนาไมต์ปกติ skin แอปมันไม่ชัดขนาดนี้ปะ
Hey.